เฮ้ย
งานมงคลมึงไม่ได้ไปออกรบ อันนี้ชุดอะไร
ชุดเกาะ
นี่อะไรเนี่ย
เกาะ
และนี่อ่ะ
ตะกรุดฝาบาท
มึงไปเช่าวัดไหนไปเนี่ย
หายงานที่แล้วมีคนตายงานนี้จัดอีกแล้ว กูต้องป้องกันตัวไว้ก่อน
พูดอะไรไร้สาระ
งานมงคล
ไม่มีหรอกเดี๋ยวฉันดูแลงาน
ขอบคุณนะคะ มาช่วยงานอีกแล้ว
มาช่วยงาน
ค่ะขออนุญาตเก็บซองเลยค่ะ
เก็บซองเลยค่ะ
ไม่ ไม่มีชุดคอลเลกชันใหม่เหรอคะ
โอ้โหก็คุณหญิงจัดงานถี่อย่างนี้ตัดไม่ทันจ้ะคุณหญิง
ไปค่ะโต๊ะจีน
ระมัดระวังด้วยลูกระมัดระวังด้วย
โอ้โหลูกสาวบ้านนี้
วรพิษ เป็นอะไรลูกลี้ลูกหล่นเป็นอะไรลูก
เปล่าเปล่าค่ะ
ไปไปดูขันหมากที่มาถึงหรือยัง
มาแล้ว
ดูมันมากกันแม่ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขันหมากหลวงมาแล้วเว้ย เฮ้ย ลงท่ากันเลยแล้วไอ้หนูต้อนรับ
โอ้
ไปลูกเด็กๆไปไปเข้าที่
โตแล้ว
เด็กๆเต็มไปหมดเลย
อ้
อ้าวคุณหญิง สอนเทพ
ถวายบังคมเพคะพระองค์ท่าน
ไม่ต้องมากพิธี
เชิญเสด็จเลยเพคะ
ขอบใจมาก
ถวายบังคม
สวัสดีครับคุณหญิง
ตรวจอาวุธเด็กๆ
พญาศรีสายนรงค์
พระโถพี่ เดี๋ยวแกจะพาเข้ามาอีกทำไมเนี่ย
ทำไม
คดีเก่ายังเคลียร์ไม่จบฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ใช่พี่
มึงคิดว่ากูอยากมาด้วย
แล้วแกมาทำไมอ่ะ
เรื่องไอ้สิงห์ยังติดตามคุณอยู่
อะไร
และงานแต่งเจ้ามึงไม่มามันก็หัวขาดสิวะ และไอ้ใสเขาดันมีเพื่อนคนเดียวคือกู ชิบหายขยันเชิญเชิญก็เชิญแต่กู กูไม่มาได้ยังไง
คุณพี่
ไปรีบเข้าไปแล้วรีบกลับ
สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
เรื่องราวไปถึงไหนแล้ว
ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
ใจเย็นค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาทุกคนโปรดทราบตอนนี้พระอนุชาเทพมณฑลเสด็จแล้ว
เชิญเสด็จพุทธเจ้าข้าองค์ราชบุตร โอ้โห สง่า
โอ้ยังรอเลยครับ
สมก็เป็นน้องชายเราจริง
ขอบใจทุกคนที่ให้การต้อนรับข้าพเจ้า
เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกข้าพเจ้าแค่สงสัยว่า ข้าพเจ้าเดินเหยียบขี้หมามาหรือเปล่า
ไม่มีฝ่าบาทเชิญด้านบนพี่ค่ะ
บ้านเราไม่เลี้ยงหมาพระเจ้าค่ะ
ตัวหล่อมากเลย
เชิญประทับพระเจ้าค่ะ
หล่อมากเลยเพคะ แพรวฝากเนื้อฝากตัวกับพระองค์ท่านนะลูก
หล่อจริง
ลูก
เชิญเจ้าสาวขึ้นเวทีเถิด
ขอบคุณให้เพคะ
ขอบใจทุกคนมาก ที่มามาเกตให้กับเราในวันนี้ รู้สึกว่างานนี้ดูบรรยากาศคึกคืนซะเหลือเกิน
เจ้าค่ะ
คึกเวงคึกเวง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มพิธีได้เลยนะ
อะไร
ไอ้สัน
อะไรพี่
มึงเห็นไหม
เห็นอะไรไหนเห็นดิ
เห็นกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ไม่ได้ฝาดหรอกข้าเห็น
สองตาเลยเหรอ
เออ
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเลยล่ะ
เออกูจะสบายใจ
แต่ทำไมแกหลอกแหลกมันก็เจอผีไง
ไอ้เหี้ยสิ
อะไร เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบอกจะน่ารัก
ฮะ
นั่นน่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
โอ้
ก็เห็นแกเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเห็นแขกเรือมากันเพียบเลย แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ
แค่นั้นจริงเหรอ
เออ
ไอ้หนูความหวังสุดท้ายและแสง
ว่าไงพี่
เห็นเหมือนกันใช่ไหมลูก มา ข้าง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 ๆพระองค์
ข้าก็ไม่เห็นมีใคร แล้วเรามาที่นี่กันทำไมเนี่ย
ไม่เห็นใครเลย แสงเอ้ย ตีนบังตาแล้วนะลูก
ขยี้ตาหน่อยขยี้ตาหน่อย
ไม่เห็นอะไรเลย
เออเออเออขยี้เอาตีนออกนิดนึง
ตีนกา
ไม่เห็นอะไรเลย
อะไรกันไปแล้วแก
กูว่างานนี้ต้องมีคนตาย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
คุณพี่
งานมงคล
พูดอะไรของแกวะ
เนี่ย
ต้องมีเจ้าบ่าวเป็นฝ่ายชาย
อ้าวพร้อมยัง
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
พร้อมแล้ว
เชิญฝ่าพระบาทเป็นคนละน้อง
คุณพี่ คุณพี่ รดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวสิคะ
ไป
แต่เหมยนั่นแหละเร็ว
ท่าน ท่านตดหรือเปล่า
อุ้ยฝ่าพระบาทก็บอกไม่เสียมารยาทแบบนั้น
ๆไม่มีใครทรงพระตกเพคะไม่มี
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ ควรจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วนะเนี่ยฮะ
ขอให้ มีความสุขมากๆนะตัวราชบุตรสมหวังกับความรัก
เป็นไรหรือเปล่า
อ่ะ นี่
อันนี้ คุณพี่ศักดา หลังน้ำสังสักหน่อยค่ะเป็นมงคลให้กับบ่าวสาวเป็นขุนนางในวังนะคะ ค่ะคุณพี่
ขออนุญาตนะ
จะเชิญหอยไปไหนเนี่ย
พระองค์ท่านเป็นคนดีนะพระเจ้าค่ะ
รู้ได้ยังไงเนี่ย
คนดีผีคุ้มพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
มันคือเข้ามา
พี่มานี่ค่ะเอาหอยมานี่
คุณหญิงขาห้องน้ำที่ไหนคะเนี่ย
ทำไมคะ
มันขี้จะแตกอะ
เฮ้ย
อะไรก็ไม่
มึงนี่มารยาทดีไหมเนี่ยจะเป็นแล้วแกเนี่ย
พระองค์ท่านหม่อมฉันฝากหลานสาวด้วยนะเพคะ แคลโชคดีนะลูกนะ
สมหวังแล้วกับความรัก
มากนะลูก
ขอให้มีความสุขมากๆเจ้าค่ะ
สร้างความตกใจกับทุกคนที่อยู่ในบริเวณงาน
ต้องกลับมาพี่ก่อน ฝ่าบาท
ตายตาย
ฝ่าบาท มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
จะไม่รู้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ พวกมึงก็บอกว่ามีคนตาย แต่ตอนนี้ คนที่ตายคือน้องของกู ขนาดเชื้อพระวงศ์ ยังเกิดเรื่องเช่นนี้ได้ แสดงว่าไอ้คนร้าย มันจะต้องอยู่ในบ้านหลังนี้
ไม่มีหรอกพี่คะ
ไอ้พญาศรีไสยนรงค์ เจ้าค่ะ มึงเป็นข้าราชการรับใช้กูมานาน ย่อมรู้ ว่าจะต้องโทษสถานใด เพราะฉะนั้นมึง และคุณหญิงมะลิวัล
ไม่เป็นไหมคะ
กูให้เวลามึงเจ็ดวันเท่านั้น ตามหาตัวไอ้ฆาตกรให้ได้ ถ้ามึงหาตัวไอ้ฆาตกรไม่ได้ ครอบครัวพวกมึงจะต้องรับผิดชอบ